สวัสดีครับนี่กายเกมเมอร์นะครับ เกมที่คุณกำลังรับชมก็คือ Five Nights at Freddy's นะครับผมในคืนที่ห้าแล้วนะครับ มาถึงก็เจอตีนเลยครับผม ตอนนี้ทุกคนออกมาจากเวทีกันหมดแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าไม่รับประกันว่าจะผ่านนะครับผม ถ้าจะผ่านได้ผมต้องใช้สูตรโกงก็คือต้องไปซื้อไอ้นั่นอะ โอเคอยู่ตรงนั้นกัน ผมต้องเงียบใช้สมาธินิดนึงนะผมเพราะว่าคืนห้ายากมาก แล้วคืนหกผมไม่รับประกันว่าจะผ่านนะ โอ้ยอยู่ในห้องน้ำแล้วเฟรดดี้เอ้ย โอเคอยู่ห้องครัวละชิก้า บอนนี่อยู่ไหนวะบอนนี่อยู่หน้าประตู โอเค อยู่ห้องครัวกันโอเค มันกลับไปละโอเค เดี๋ยวจะมาใกล้แล้วไอ้บ้าเอ้ย โอเคอยู่ตรงนั้นละ โอ้ยตายเหอะ ปิดเพลงก่อนปิดก่อนแล้วกันได้ยินเสียงเพลงแล้ววันวัน อ๋อมันอยู่ห้องครัวโอเคเข้าใจละมีเสียงเพลงสไว้อยู่ห้องครัว โอเคมันอยู่ห้องครัวทั้งคู่เลย วิ่งมาแล้วจ้า อ่ามันไม่อยู่ห้องครัวแล้วไอ้เฟรดดี้อยู่ไหนวะเนี่ย เฟรดดี้แม่งหาไม่เจอหายากมากเลย โอเค มาอยู่ตรงนั้น โอเคเฟรดดี้อยู่ตรงนั้น ชิก้าอยู่ห้องครัว บอดี้อยู่ตรงนั้น โอ้ยฟิตชิก้าอยู่ตรงนั้นตรงนี้เหมือนกัน โอ้ยยังไม่ตีห้าเลยจ้าชิบหายแล้ว โอ้โหมาถึงก็มาเลยก็ตายดิอย่างงี้ ยังไงก็แพ้ครับ ปิดตาทุกคนปิดตา นะโมสังโฆใครก็ได้ช่วยยุ่มด้วย เรื่องไงใครก็เห็นใครใครเห็นก็แพ้ โอเคผมเล่นมาถึงตีห้านะผมก็เดี๋ยวตัดไปตอนตีห้านะครับว่าจะผ่านไหมอีกครั้งหนึ่งนะ เหงื่อโดนจับยัดใส่ชุดเรียบร้อยครับผม โอเคตอนนี้ซวยหนักเลยครับตอนนี้มันมาทั้งสองประตูเลยเนี่ย เฮ้ยเฟรดดี้หายไปแล้ว แต่เฟรดดี้มันมาจัดการยังไงเนี่ย ต้องพึ่งปาฏิหาริย์อีกกับมึงเนี่ย ยังไงก็ตาย ให้ตายเนี่ยอุตส่าห์เริ่มดีๆแท้ๆเลย นั่นไง เออไอเวรเฮ้ย อ่ะรออีกสักรอบนึงแล้วกัน เดี๋ยวไปเราไปหาคู่มือก่อนดิว่ามันจัดการเฟรดดี้ยังไงวะเนี่ย ให้ตายเหอะ จะไม่ตีห้าอีกแล้วเนี่ย โอ้ยตายดิอย่างงี้ โอเค นั่งรอเลย มันเริ่มไปแล้วไอ้เฟรดดี้อ่ะ โอ้ยมาแล้วเว้ย อือหือ เออไอสัตว์เอ้ยกูแพ้อีกแล้ว เฮ้ย อุตส่าห์มาดีแล้วชีไอ้บ้านั่นโผล่มาสองตัวซะได้ ผมใช้วิธีการเช็คเฟรดดี้กับเช็คฟ็อกซี่อย่างเดียวนะผมแล้วก็มีเช็คบอนนี่ชิก้าไปบางครั้งนะ แต่ก็เสียวๆหน่อยอะ เอ๊ะมันพอเริ่มเห็นหนทางบ้างแล้วแต่ว่ามันตกม้าตายตอนตีห้าเนี่ย ตีห้าเหลือพลังงานไม่พออ่ะ ก็ผมเดี๋ยวผมใช้วิธีแบบเช็คสองกล้องเลยแบบเช็คเฟรดดี้กับเช็คฟ็อกซี่นะผมเดี๋ยวมาลองดูกันนะจะได้ผลไหมผมไม่เช็คชิก้าบอนนี่นะ อืมมุกเอ้ยวิธีนี้ก็ได้ผลดีนะเนี่ย แต่อย่ามานามากกันนะครับว่าเอ้อะไรวะเช็คสองกล้องอีกเหรอไอ้ควายใครเขาจะเล่นโง่ๆให้ตายวะ เออไอสัตว์ไอ้กูไม่น่าพูดดีเลย กูไม่น่าพูดกับผู้ชมเลยเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย อ้าวมาทั้งคู่เลยโอ้โห โอเคตัดคลิปครับผมไม่พูดกับ พอไม่ใช้สมาธิแป๊บเดียวตายปุ๊บเลยบ้าเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยเผลอเปิดเผลอเปิดช่างซะงั้นเลย มือมันลั่นนะไอ้บ้าไอ้อิสมีมันมันขวางหน้าจอ นั่นไงเฟรดดี้ออกมาเดินแล้วเนี่ย เดี๋ยวฟ็อกซี่ก็จะออกมานั่นเนี่ยโอ้ยบ้าเอ้ย ฟ็อกซี่อย่ามาเดินตอนนี้ด้วยซวยแตกเลย เฟรดดี้ก็ มาช้าๆหน่อยแล้วกันนะ ชิก้าอยู่ห้องครัว ไอ้บ้าเอ้ยฟ็อกซี่แม่งเอ้ยห่า โอ้ยให้ตายเหอะ อือหือมีภาพหลอนโผล่มาด้วย เฮ้ยจะมาเร็วไปไหนวะ นั่นไงไม่รอด โอ้ยขอไม่พักก่อนแล้วกันนะ ผมว่ามันน่าจะผ่านได้แหละถ้าพลังงานไม่หมดก่อนอะ ผมมันล้นๆน่ะผมก็เลยเช็คแบบเยอะไปหน่อยอะ เดี๋ยวไปพักก่อนแล้วกันนะผมต้องไปแปลฮูอะไรด้วย ขอพักก่อนนะครับผมตัด โอ้ยรอด้วยเว้ยยัดเค วู้ไม้นะครับผมชื่อตัวเรานะผม ได้มาหนึ่งร้อยยี่สิบดอลลาร์นะครับผม ไว้ ทำงานได้ดีมากไว้เจอกันสัปดาห์หน้านะ คุ้มไหมเนี่ยกับห้าคืนที่ต้องเสี่ยงชีวิตมาเนี่ยโอเคได้มาหนึ่งดาวนะผม เอ้ยมีที่หกเลยเนี่ยเดี๋ยว จะไหวไหมหนอ มาถึง Foxy ก็ร้องเพลงเลย อืม มันคงยังไม่ถึงหรอกมั้ง เดี๋ยวเช็คเช็คหน่อยกัน โอ้โห อ้าว นั่นไงซวยเลย โอเค ไม่ไหวครับผม โอเค ก็ มันก็ห้าคืนนะ ก็เรียบร้อยละห้าคืนละคืนหกคืนเจ็ดมันคือพิเศษอะ ถึงแม้ผมจะทำ Easter egg ให้ไม่ได้ก็เถอะนะ ไอ้คืนเจ็ดมันมี Easter egg บางอย่างนะผมมัน มันคืนเจ็ดมันเป็น custom night ไง เราสามารถปรับระดับความยากได้ โอเค สรุปมันไม่ไหวจริงนะครับผมไอ้คืนหกเนี่ย <laughs> ยังไงก็ไม่รอดมาถึงก็ตายเลย โอเค เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนฟังเพลงแก้เข็ดไปก่อนนะกันนะครับผมผมแปลเพลงซับไทยไว้ ก็ไม่แน่อนาคตผมอาจจะลงอีกก็ได้มั้ง แต่ว่าไม่กล้าลงเยอะ <laughs> ปกติจะเก็บไว้ดูในกลุ่มเพื่อนกับดูในส่วนตัวนะผม ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับผม ผมแปลเพลง It's Me ของ Try Hard Ninja มาครับผม
Welcome to your office, settle down and take a seat. Please pay no attention to the terrifying screams. You should hear the warnings of the voice that's on the phone. Tonight you might be by yourself, but you are not alone. The masks that we wear pretend they are there, but you can only hide for so long. So long.
Why don't you?
Spend the night, then you'll find there's evil that waits inside. Spend the night, then you'll find there's evil that waits inside. Spend the night, then you'll find there's evil that waits inside. Spend the night, then you'll find there's evil that waits inside.
There's evil that waits inside me.
Though we tried our best, you seem to have beginner's luck. We came so close, but we just couldn't make you one of us. Congratulations are deserved, it's six A M you win. We'll see you here tomorrow night and do it all again. The masks that we wear, pretend they aren't there. But you can only hide for so long, so long.
Why don't you
Spend the night, then you'll find there's evil that waits inside. Spend the night, then you'll find there's evil that waits inside. Spend the night, then you'll find there's evil that waits inside. Spend the night, then you'll find there's evil that waits inside. It's me, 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 me,
There's evil that waits inside of me.
เป็นไงบ้างครับ <laughs> สนุกกัน เพราะกันไหมครับผม แปลดีกันไหมครับผมหวังว่าทุกคนจะชอบที่ผลงานของแปลของผมครับผม แล้วขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ X Gamer และอย่าลืมกดลิงก์ donate ใต้คลิปวิดีโอเพื่อให้ผมสามารถซื้อ เพลย์ ห้ากันนะครับ ติดตามกันในซีรีส์ Five Nights at Freddy's ภาค สอง กันนะครับผม